ซี พี โอ นะครับทำกำไรสุทธิ เจ็ดจุดหก พันล้านบาทนะครับ งบถือว่าดีมาก บวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ หกเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter นะครับ หรือเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับไตรมาสที่แล้วก็บวกมา หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ สูงกว่าประมาณการของเราแล้วก็ของตลาด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รายได้ที่หนุนหลักๆก็จะเป็นส่วนของ ซี วี เอส หรือว่าในร้านขายของในเซเว่นใน store นะครับ รายได้ตรงนี้บวกขึ้นมา เจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับ แล้วก็ gross profit margin ของตรงนี้ทำสถิติสูงสุดใหม่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น new high gross profit เป็น new high นะครับ ส่วน เอส จี แอนด์ เอ to sales หรือว่า เอส จี แอนด์ เอ ต่อรายได้ของ ซี พี โอ เนี่ยก็ลดลงเช่นเดียวกัน ลดลงมา สามสิบ บิป เป็น ยี่สิบหกจุดสาม เพราะนั้นเนี่ยกำไร เจ็ดจุดหก พันล้าน ดีกว่าคาดมาจากธุรกิจ ซี วี เอส ทั้ง gross profit margin หรืออัตรากำไรขั้นต้นที่สูง เอส จี แอนด์ เอ to sale ที่ลดลง หรือค่าใช้จ่ายที่ลดลงนะครับ เพราะนั้นตรงเนี้ยงบดี แถม ซี พี โอ ยังมีการประกาศซื้อหุ้นคืนนะครับ มูลค่า เจ็ดจุดห้า พันล้านบาทนะครับ ซึ่งเราคิดราคาเฉลี่ยอะไรต่างๆเนี่ย ถ้าจะซื้อเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคมถึง สิบสี่ พฤศจิกายนเนี่ย ก็คือซื้อตั้งแต่วันนี้นะฮะ วันละแวกตรงแถวๆช่วงนี้แหละ จนถึงปลายปีเนี่ย ราคาหุ้นไม่เกิน ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า บาทเนี่ย ตรงนี้เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสนับสนุนนะครับ ที่จะดันราคาหุ้นหรือค้ำราคาหุ้นของ ซี พี โอ ไว้นะครับ เราแนะนำซื้อครับสำหรับ ซี พี โอ ราคาเป้าหมายเชิงพื้นฐานอยู่ที่ หกสิบห้าจุดสองห้า บาท เค ซี อี ครับทำกำไร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ล้านบาทนะครับ ลบ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ year on year ลบ สิบสามเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter นะครับ ซึ่งงบของ เค ซี อี เนี่ยต้องบอกว่าต่ำกว่าประมาณการของทั้งเราแล้วก็ของตลาดไปเยอะเลยนะครับ ต่ำกว่าเราคาด สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าที่ตลาดคาด สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่กดดัน เค ซี อี เนี่ยจะเป็น gross profit margin หรือว่าอัตรากำไรขั้นต้นนะครับ ที่ สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำกว่าที่เคยทำได้ในไตรมาสสี่ ไตรมาสที่แล้วเนี่ยที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไตรมาสหนึ่งเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ คือสู้ไตรมาสสี่ปีที่แล้วเนี่ยก็ไม่ได้ สู้ไตรมาสหนึ่งของปีที่แล้วก็ไม่ได้ เพราะเทียบเราเทียบกันไตรมาสที่แล้วกับปีที่แล้วไงฮะ Gross Profit Margin ต่ำลงเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าราคาขายเฉลี่ยอะไรต่างๆเนี่ยปรับลดลง สามถึงหกเปอร์เซ็นต์ นะเป็นเรื่องของการเจรจาต่อรองการปรับราคาประจำปี การแข่งขันที่สูงขึ้นรวมถึงวัตถุดิบอย่างทองแดงอะไรต่างๆนะครับคำถามคือทำไมหุ้นไม่ลง แต่ เค ซี อี พอประกาศงบที่ ต่ำกว่าคาดแต่หุ้นไม่ลง เพราะว่า ประจวบเหมาะครับ ความตึงเครียดทางการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐเนี่ยลดระดับชั่วคราว เพราะว่ามีการเจรจาการค้าหรือว่า trade deal เกิดขึ้นนะครับ โดยสหรัฐจะลดภาษีจีนเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จีนลดของสหรัฐเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ และทั้งสองฝ่ายต่างก็ประกาศชัยชนะกันทั้งคู่ว่านี่คือดีลประวัติศาสตร์นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละ มันจึงหนุนภาพรวมเศรษฐกิจโลกว่าความกังวลเศรษฐกิจถดถอยหรือ recession เนี่ย น่าจะเบาบางลงหลังสหรัฐเริ่มเจรจาได้เรื่อยๆ โดยเฉพาะสหราชอาณาจักรและเป็นจีนที่เป็นพี่ใหญ่ นะเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจโลกเนี่ยที่มีทั้งสหรัฐและจีนเนี่ยอันดับหนึ่งอันดับสามเนี่ยยังไงก็ส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจโลกแน่นอน ราคาหุ้น เค ซี อี ซึ่งมีความอ่อนไหวอยู่แล้วกับ ความต้องการรถยนต์ของโลกเนี่ยเลยปรับตัว ขึ้นมาได้นะครับ แม้ว่าจะรายงานงบอ่อนแอก็ตาม